สวัสดีครับเพื่อนๆทุกๆคนยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกๆคนนะครับเข้าสู่ช่องจริงจังกับเรื่องแดก และสำหรับคลิปในวันนี้นะครับก็ยังเป็นแนวแบบเดินช้อปปิ้งหาของกินของอร่อยนะครับสำหรับวันนี้นะครับเพื่อนๆมากันที่ตลาดวัดพุฒนะครับ ตลาดนี้นะครับเพื่อนๆเป็นตลาดเก่าแก่ก็เปิดขายมายาวนานหลายสิบปีแล้วเหมือนกันนะครับของกินของอร่อยเยอะมาก และก็ยังเป็นแบบอะไรอ่ะลูกทุ่งเป็นแบบภูทรนะครับเพื่อนๆคือเมนูแบบชาวบ้านชาวบ้านเนี่ยเข้มข้นอร่อยจัดจ้านแถมราคาเบาๆสบายกระเป๋าแต่หนักพุงนะครับเพื่อนๆสำหรับตลาดนี้นะครับตลาดวัดพุฒนะครับเปิดขายกันตั้งแต่ตีห้าครึ่งนะครับเพื่อนๆขายทุกวัน จะเยอะจะแน่นมากๆเนี่ยร้านแน่นๆเลยนะครับก็เสาร์อาทิตย์ศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยร้านจะเยอะเป็นพิเศษนะครับแต่สำหรับวันนี้ที่ผมมาเนี่ยเป็นวันจันทร์นะครับ วันจันทร์คนก็ยังเยอะอยู่เลยนะครับเพื่อนๆมาตลาดนี้วัดพุฒไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับตลาดวัดพุฒนะครับก็จะตั้งอยู่ที่เส้นถนนบางสีเมืองนะครับเป็นถนนที่วิ่งเข้าท่าน้ำบางสีเมืองนะครับเพื่อนๆหากเพื่อนๆวิ่งมาจากถนนบางกรวยไซน้อยนะครับ จะมีแยกสามแยกนะครับที่เลี้ยวขวาจะมาเส้นบางสีเมืองนี้นะครับเพื่อนๆตรงเข้ามาอย่างเดียวเลยนะครับขับเข้ามาถึง ก็จะเจอกับตลาดวัดพุฒอยู่ขวามือนะครับหรือปักหมุดมาที่ตลาดวัดพุฒได้เลยหรือว่าวัดพุฒได้เลยนะครับเพื่อนๆนี่ครับร้านข้าวยำร้านนี้นะครับสองคนตายายทำได้น่าทานนะครับเพื่อนๆที่สำคัญคือราคากล่องละสี่สิบบาทเท่านั้นเองนะครับนี่นะครับมีทั้งข้าวคลุกกะปินะครับแล้วก็ข้าวยำนะครับเพื่อนๆกะปิหอมๆเลยนะครับเพื่อนๆข้าวยำก็เป็นข้าวยำแบบอะไรอะข้าวเป็นข้าวอัญชันนะครับหอมอร่อยมากๆครับเพื่อนๆราคาสี่สิบบาทส่วนข้าวยำห้าสิบบาทเท่านั้นเองนะครับเนี่ยครับบรรยากาศตลาดเนี่ยด้านในนะครับเดินกันแบบไม่ต้องกลัวฝนเลยนะครับตลาดนี้หลังคาปกคลุมสูงและสูงหลังคาเป็นแบบสูงนะครับมันจะทำให้ไม่ร้อนนะครับเพื่อนๆเดินสบายเลยครับเพื่อนๆของกินเยอะมากทั้งขนมทั้งของคาวหวานเนี่ยตลาดนี้เยอะมากๆครับเพื่อนๆอันนี้ก็เป็นเขียวหวานนะครับนี่ครับส่วนร้านนี้ก็เป็นร้านน้ำปั่นนะครับเพื่อนๆอันนี้ก็เป็นกุ้งเผาปลาเค็มส่วนด้านในสุดนะครับก็จะเป็นโซนเสื้อผ้านะครับแล้วก็ของใช้ต่างๆนะครับเพื่อนๆของกินมีไม่ต่ำกว่าห้าสิบร้านนะครับและตลาดวัดพุฒเนี่ยมีทั้งสองฝั่งเลยนะครับคือฝั่งนี้ที่ผมเดินอยู่เนี่ยจะเป็นฝั่งตลาดหลังตลาดใหม่นะครับคือเขาสร้างปรับปรุงขึ้นมาใหม่เดินได้สะดวกสบายเลยครับเพื่อนๆแล้วก็ของกินของใช้เยอะมาก ร้านนี้นะครับก็เป็นร้านน้ำชงนะครับเพื่อนๆนี่ครับทั้งโกโก้กาแฟโบราณหรือว่าจะเป็นนมเย็นชาเขียว นี่ครับ ชงได้น่าทานมากๆเลยนะครับเพื่อนๆ วันนี้ก็เลือกสั่งมาเป็นตัวโกโก้นะครับโกโก้เข้มข้นน่าทานมากๆเลยครับ แก้วหนึ่งก็ราคาแค่ยี่สิบบาทเท่านั้นเองนะครับเพื่อนๆนี่ครับชงแบบเข้มข้น สีสันหน้าตาน่าทานมากๆเลยครับ มากันอีกหนึ่งร้านนะครับร้านไก่ย่างร้านนี้นะครับเพื่อนๆเป็นไก่ย่างหมักสมุนไพรนะครับ และย่างด้วยถ่านหอมๆเลยนะครับเพื่อนๆ ทางร้านนี้ก็จะมีน่องนะครับน่องติดสะโพกปีก แล้วก็เครื่องในต่างๆนะครับจะมีกึ๋นมีตับนะครับแล้วก็เท้าไก่ หัวใจไก่นะครับเพื่อนๆถ้าเป็นเครื่องในก็ราคาไม้ละสิบบาทเท่านั้นเองนะครับส่วนสะโพกก็ราคาชิ้นละสามสิบบาท นี่ครับย่างหอมมากๆครับเพื่อนๆและที่สำคัญหนังกรอบ เนื้อนุ่มฉ่ำอร่อยมากๆครับ นี่ดูครับเขาจัดเป็นซอยเป็นซอยนะครับเพื่อนๆรับรองมาตลาดนี้พลุงพลังอีก แน่นอนนะครับเพื่อนๆของกินของอร่อยเยอะมากครับ นี่ครับทั้งน้ำชง ทั้งพืชผักผลไม้สดๆ ยิ่งถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์นะครับเพื่อนๆโอ้โหเดินกันแบบแน่นมากๆครับ อันนี้ก็เป็นหอยจ้อทอดนะครับของทอดนะครับแล้วก็เป็นแกงต่างๆนะครับเพื่อนๆร้านนี้จะมีแกงเขียวหวานลูกชิ้นปลากายนะครับแต่วันนี้หมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับมาไม่ทันนะครับเพื่อนๆนี่เพิ่งจะไม่ถึงเก้าโมงเองนะ ตลาดนี้เขาขายกันแต่เช้าครับเพื่อนๆของหมดไวมาก ถ้าวันอาทิตย์ก็จะมีลูกชิ้นลูกชิ้นนี่ก็แถวยาวเหยียดเลยถุงละห้าห้าหรือสิบหรือหกสิบบาทเองนะ และอร่อยมากด้วยครับเพื่อนๆอยู่หน้าตลาดเลยอันนี้ก็เป็นร้านข้าวแกงเจ๊หนูนะครับ ข้าวแกงกว่าห้าสิบเมนูนะครับร้านเจ๊หนูเนี่ยข้าวแกงเยอะมากและอร่อยด้วยแกตัก เยอะ เยอะอร่อยถูกใจให้เยอะนะครับเพื่อนๆสำหรับร้านเจ๊หนูข้าวแกง อันนี้ก็เป็นร้านข้าวแกงอีกร้านหนึ่งนะครับเป็นจะมีทั้งร้านข้าวแกงเหนือแกงใต้ นี่ก็เป็นทอดมันปลากายนะครับเพื่อนๆ ขนมจีน อันนี้คนเยอะๆนะครับนี่ครับลูกชิ้นปลากายอีกหนึ่งร้านนะครับร้านนี้ก็ เด็ดเหมือนกันนะครับร้านนี้จะอยู่ปากทางเข้าตลาดเลยครับ นี่ครับลูกชิ้นปลากายก็ลวกสดๆแบบนี้เลยครับเพื่อนๆ นี่ครับลูกชิ้นปลากาย แน่นๆเด้งๆกรอบๆคนถึงได้รอคิวกันเยอะนะครับแล้วก็รสชาติแกงแกเนี่ย เข้มข้นหวานมันเผ็ด อร่อยมากครับ มากันอีกหนึ่งร้านนะครับเป็นร้านไก่ย่างนะครับเพื่อนๆร้านนี้ก็เป็นไก่ย่างเตาถ่านเหมือนกันนะครับ ร้านนี้จะอยู่หน้าตลาดเลยนะครับสำหรับร้านนี้นะครับเขาจะเป็นสูตรเหมือนกับ กะทิ ไก่กะทิเนี่ยนะครับกะทิกับตะไคร้เนี่ยมีความหอมโดดเด่นขึ้นมาเลยนะครับแล้วก็ตัว เครื่องเทศต่างๆเนี่ยคือหอมมากๆครับเพราะร้านนี้เขาเวลาย่างนะครับ เขาจะคอยทาตัว น้ำมันนะครับแล้วก็พวกกะทิ ที่เป็นสูตรของเขาอะครับเพื่อนๆจะมีน้ำมันมีกะทิแล้วก็เครื่องเทศเนี่ยคอยทากับไก่ตลอดนะครับ เพื่อให้ไก่เขามีความฉ่ำมีความหอมนะครับแล้วก็ตัวเครื่องเทศเข้าเนื้อ ก็สำหรับเครื่องในนะครับไม้ละสิบห้าบาทส่วนไก่ไม้ละสามสิบบาทนะครับสี่สิบบาทห้าสิบบาทแล้วแต่ชิ้นส่วนนะครับเนี่ยครับ เขาจะคอยเอาน้ำมันนะครับแล้วก็ตัว เครื่องเทศเครื่องปรุงต่างๆที่อยู่ในน้ำมันเนี่ยแหละครับ คอยทาไก่นะครับเพื่อให้มันมีความฉ่ำนะครับแล้วดูเตาครับเพื่อนๆ เตาเขาสะอาดมากๆเลยนะครับไม่มีพวก ขี้ ขี้เตานะครับที่มันดำๆเกาะเลยนะครับ นี่ครับเตาเขาสะอาดเอี่ยมน่าทานมากเลยครับเพื่อนๆก็ดูจากปริมาณไม้ที่ขายนะครับ นี่ขายในแต่ละวันนะครับเพื่อนๆ สำหรับร้านนี้นี่ไก่เขาหอมมากๆนะครับและย่างจนหนังเนี่ยมันกรอบอร่อย เนื้อนุ่มเด้ง และดูน้ำจิ้มครับน้ำจิ้มสูตรเด็ดนะครับเป็นน้ำจิ้มแจ่วนะครับเพื่อนๆ น้ำจิ้มแจ่วมะนาวสด แซ่บมากๆครับ เดินต่อมาอีกหนึ่งร้านนะครับเพื่อนๆสำหรับร้านนี้ก็เป็นร้านประจำผมเลยนะครับร้านปลา มีปลาแม่น้ำเยอะมากครับสำหรับร้านนี้คือเดี๋ยวนี้เนี่ยหาแผงปลาที่มีปลาแบบนี้น้อยแล้วนะครับปัจจุบัน เนี่ยครับมีทั้งปลาตะเพียนนะครับ ปลานิลปลาเนื้ออ่อนปลาน้ำเงินนะครับปลาแค ปลากดนะครับเพื่อนๆดูปลากดปลากดเหลืองปลากดคัง ปลาไหลร้านนี้มีครบ มีเยอะที่สุดนะครับในย่านนี้ และที่เด็ดที่สำคัญเลยนะไอ้ปลา ซิวปลาสร้อยตัวเล็กๆอ่ะเขามาขอดเกล็ด ควักไส้เนี่ยตัวใหญ่อย่างนั้นนะผมอย่างชอบเลยมีเป็นไม่ได้ครับต้องซื้อกลับมาทอดกรอบๆนะครับเพื่อนๆแล้วผัดฉู่ฉี่อย่างเด็ดเลยครับ นี่ครับภายในตลาดนะครับก็สะดวกสบายนะครับเพื่อนๆดูครับพื้นที่ครับพื้นที่ช่องในการเดินกว้างมาก เดินได้สะดวกสบายเลยครับ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นด้านหน้านะครับด้านหน้าของตลาดวัดพุฒนะครับเพื่อนๆ เนี่ยถ้าเป็นวันอาทิตย์นะครับตรงนี้เนี่ยจะแน่นเลยครับร้านอีกสิบกว่าร้านค้านะที่จะมาตั้งกันอยู่ตรงนี้ ของขายเยอะมากครับสำหรับตลาดวัดพุฒเดินเหนื่อยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปหาของกินนะครับ มานั่งปักหลักกินกันดีกว่าครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้ก็ นั่งกินต้มเลือดหมูวัดพุฒนะครับเพื่อนๆตลาดวัดพุฒราคาธรรมดาสี่สิบ พิเศษห้าสิบบาทเท่านั้นเองนะครับเพื่อนๆนี่ครับร้านต้มเลือดหมูนี้ก็จะตั้งอยู่ทางหน้าตลาดวัดพุฒเลยนะครับ สามารถซื้ออาหารนะครับสั่ง อาหารมานั่งทานได้นะครับทั้งข้าวแกงทั้ง ข้าวขาหมู ข้าวมันไก่ ของกินเยอะมากครับเพื่อนๆต้องลองมาทานกันดูครับ เดี๋ยววันนี้ขอชิมเป็นต้มเลือดหมูก่อนนะครับเดินเดินเหนื่อยๆนะครับ ซดต้มร้อนๆให้มันชุ่มคอชื่นใจกันหน่อยดีกว่าครับ ส่วนมากตลาดที่ใหญ่ๆแบบนี้ครับเขาจะมีร้านอยู่ร้านหนึ่งนะที่เป็น ร้านเด็ดๆในตลาดนะหรือบางตลาดก็มีหลายร้านก็แล้วแต่เถอะแต่ร้านเนี้ยตลาดเนี้ยนี่มีร้านต้มเลือดหมูนี่แหละ อร่อยมากๆครับเพื่อนๆเดี๋ยวมาลองชิมกันดูครับนี่ครับแล้ว ทานน้ำโกโก้เย็นๆนะครับที่สั่งมาเมื่อกี้นะครับเพื่อนๆ แก้วละยี่สิบบาทแก้วอย่างใหญ่ มาแล้วครับต้มเลือดหมูนะครับถ้วยนี้นะครับ พิเศษห้าสิบบาทนะครับเพื่อนๆ คือเวลาที่ผมมาเนี่ยเครื่องหมดแล้วทั้งไส้ทั้งตับ ทั้งปอด ร้านนี้นะครับเครื่องแน่นๆเลยนะครับเพื่อนๆแต่ผมมาเนี่ยหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ น้ำซุปก้นหม้อเนี่ยแหละครับเพื่อนๆอย่างเด็ดรสชาติเข้มข้น และน้ำซุปเขาดูครับเพื่อนๆใสมากๆ นี่นะครับ น่าทานมากๆเลยครับเพื่อนๆ ผักที่ใส่นะครับก็จะมีผักกาดหอมนะครับแล้วก็ผักโรย นี่ครับ ก็จะเหลือแต่หมูสับก้อนนะครับเพื่อนๆแล้วก็หมูชิ้น เลือด และ กระเพาะครับเพื่อนๆยังดีนะครับมีกระเพาะให้ผมทานกระเพาะนี่ผมเป็นเมนูโปรดของผมเลยนะครับ ไม่รู้ที่ด้วยการที่ชอบกินกระเพาะหรือเปล่านะครับ กระเพาะผมเลยใหญ่มาก <laughs> กินเท่าไหร่ก็ไม่รู้จักอิ่มเลยนะครับ เหนื่อยกับตัวเองเหมือนกันครับเพื่อนๆ นี่ครับดูเลือดครับเด้งๆเลยครับเพื่อนๆ นี่ครับตามสูตรเลยครับก็จะใส่พริกไทยนะครับ ถ้าร้านไหนมีตั้งไว้ที่โต๊ะนี่เสร็จผมหมดครับ ไม่มีเหลือแน่นอนครับเขย่าจนหมดขวดแล้วครับเพื่อนๆ พูดเล่นครับพูดเล่น เอาแค่พอเป็นภูเขาไฟพอครับเพื่อนๆแล้วเราก็นี่ครับคนนี่แล้วช้อนแรกเนี่ยนะครับ คนตักมาตอนที่ยังเป็นก้อนๆอยู่แบบนี้ครับ อื้อหือ ซดเข้าไปนี่ชุ่มคอ ชื่นใจขึ้นจมูกเลยครับเพื่อนๆ ร้อนๆแบบนี้โอ้โหซดแล้วมันชุ่มคอชื่นใจมากๆเลยนะครับ ต้มเลือดหมูเนี่ยกินหน้าหนาวกินหน้าร้อนกินหน้าไหนก็อร่อยนะครับเพื่อนๆนี่ครับเป็นหมูสับเอามาราดกับข้าวแบบนี้ ร้านนี้เขาไม่มีถ้วยปรุงให้ไม่มีตะเกียบให้เราก็กินอย่างนี้นะครับ แค่นี้ก็อร่อยแล้วครับเพื่อนๆ สะดวกแบบไหนก็กินแบบนั้นนะครับ นี่ครับกระเพาะกรอบเด้งอร่อยมากครับ แล้วหมูสับเนี่ย หอมอร่อยเขาหมักจนเครื่องเทศเข้าเนื้ออย่างเด็ดเลยครับเพื่อนๆ นี่ครับผักกรอบๆแล้วก็ตัวกระเพาะกรอบกรุบกริบอย่างเด็ดครับเพื่อนๆ และหมูสับนี่คือดีงามมากๆเลยนะครับ เขาหมักจนเครื่องเทศต่างๆมันเข้าเนื้อนะครับ แล้วก็ตัวรสชาติ รสชาติของพวกซอสเพื่อเครื่องเทศต่างๆเนี่ยอย่างเด็ดเลยครับ นุ่มเป็นก้อนแบบนี้ก้อนใหญ่ๆแบบนี้สะใจมากๆครับเพื่อนๆ ที่สำคัญนะครับ ต้มเลือดหมูเนี่ยคือตัวเลือดเนี่ยแหละครับ เลือดเขาเด้งอร่อยมาก และน้ำซุปเขานะ เอามาตั้งนี่รู้เลยว่าต้มเคี่ยวใช้กระดูกหมูเคี่ยวแน่นอนครับเพื่อนๆ คือมันจะหอมโดดเด่นขึ้นมาเลยนะครับ ถ้าเป็นน้ำซุปที่เคี่ยวจากซุปกระดูกหมูเนี่ย หรือบางร้านเนี่ยเขาจะใช้เนื้อสะโพกเป็นก้อนๆเลยนะครับ เคี่ยวกับน้ำซุป เนื้อสะโพกนั้นเขาก็เอามาหั่นเป็นชิ้นๆ อันนั้นก็ยิ่งหวานยิ่งอร่อยใหญ่เลยครับเพื่อนๆ นี่ครับ อื้อหือ เยอะมากๆครับ ห้าสิบบาท เครื่องแน่นๆเต็มๆชามเลยนะครับ ทั้งหมูสับทั้งกระเพาะ เสียดายไส้กับปอดตับนี่หมดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ผมมานี่ยังไม่ทันจะเก้าโมงเกือบเก้าโมงแหละครับเพื่อนๆ หมดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตลาดนี้เขาขายตั้งแต่ตีห้าครึ่งครับเพื่อนๆ สามารถมาเดินได้ครับ ของกินเยอะมาก ทั้งปลาร้าปลาดุกตัวใหญ่ๆ ทั้งเครื่องแกง ทั้งแบบแกงแบบรสชาติพื้นบ้าน อาหารอร่อยอร่อยวิถีชาวบ้านเพียบเลยครับ ตลาดนี้ ก็จะราคาเบาๆนะครับ กับรสชาติแบบจัดจ้านเข้มข้นตามคนพื้นที่เลยครับ นี่ครับ ก็ถือว่าผ่านครับต้มเลือดหมู ตลาดวัดพุทธ ที่เรียกตลาดวัดพุทธเนี่ยคือฝั่งตรงข้ามครับเป็นซอยวัดพุทธนะครับเพื่อนๆก็วัดพุทธที่ปางปาโมทจะอยู่ด้านในนะครับ สามารถมาลองลิ้มชิมรสได้ครับเพื่อนๆอร่อยเด็ด ทุกเมนูตลาดนี้ของกินของใช้เยอะมากเดินนี่เพลินเลยนะครับ ช็อปของกินพลุงพลังแน่นอนนะครับสำหรับร้านนี้ ก็ข้าวอิ่มเรียบร้อยนะครับตบท้ายด้วยของหวานนะครับร้านนี้ ก็เป็นขนมถ้วยนะครับนึ่งสดๆใหม่ๆอย่างนี้เลยนะครับเพื่อนๆชุดหนึ่งก็ยี่สิบบาทนะครับเพื่อนๆจะเป็นขนม ถ้วยสูตรใบเตยนะครับนี่แคะกันสดๆใหม่ๆยก เพิ่งจะยกลงมาจากเตานะครับเพื่อนๆนี่ขนมถ้วยนะครับ คือที่ยืนอยู่เนี่ยกลิ่นเขาหอมมากๆนะครับเพื่อนๆราคายี่สิบบาทนะครับก็ได้มาหกถ้วยนะครับ ถือว่าราคากำลังสวยเลยนะครับเพื่อนๆนี่ครับหวานมันอร่อยมาก และสำหรับวันนี้นะครับหวังว่าเพื่อนๆนะครับจะชอบคลิปที่ช่องจริงจังกับเรื่องแดก ทำมานำเสนอในคลิปนี้นะครับหากมีข้อผิดพลาดประการใดเกิดขึ้นกับทางร้านและทางตลาดสถานที่ถ่ายทำนี้ต้องกราบขออภัยเพื่อนๆและทางตลาดนี้ด้วยนะครับและสำหรับวันนี้สวัสดีครับ